โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะแปลกหูแปลกตาหน่อยนะครับ ขึ้นมาบนห้องนะครับผมก็วันนี้นะครับพี่เนี่ยจะพาทุกคนนะฮะมาดูแคมนะครับ ทุกสำนักเลยที่บักเบลอิกึได้ซื้อมาลองใช้นะครับ ได้ซื้อมาลิ้มรสกันว่าแคมทุกตัวเนี่ยมีสำนักอะไรบ้างนะครับผมซึ่งเราจะไม่บอกเรื่องอ่าอ่าอ่าเรื่องกันกันอ่าอะไรนะองศายกของแคมเนาะที่ว่า ไอดีเท่าไหร่ไอเสียเท่าไหร่จะไม่วัดให้ดูเพราะว่ามันเป็นสูตรของทางร้านของเขานะครับซึ่งเราก็ไม่อยากจะเผยแพร่นะครับแต่คือจะวันนี้จะมาให้ทุกคนได้ดูกันว่าเออแคมทุกตัวเนี่ยที่บักเบลอิกึซื้อมาเนี่ยนะครับมีกี่ตัวแล้วมีสำนักอะไรบ้างนะครับแน่นะครับไม่ว่าจะเป็นแคมนะครับวาล์วนะครับอันนี้เป็นเป็นวาล์วเก่านะเพิ่งถอดถอดออกมาเมื่อวานนะครับแล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นสปริงวาล์วนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเอ่อบิดเฟืองแคมนะครับตัวเฟืองบิดแคมนั่นแหละอืมพูดก็ไม่ค่อยถูกหรอกแต่อยากทำคลิป <laughs> นะครับผมก็ในเรื่องเอ่อแคมเนี่ยทุกคนก็จะรู้ดีอยู่แล้วว่ามันจะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้เห็นไหมอันนี้ต้องบอกเลยว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแคมอ่าสเต็ปอ่าลูกเดิมแคมท่อเตอร์ทั้งนั้นเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าเอาไปใส่ลูกห้าสามได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจยังไม่เคยหาข้อมูลนะครับถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับผมต่อก็วันนี้จะมาให้ดูว่ามีสำนักอะไรบ้างนะครับก็ในกล่องก็น่าจะไม่มีแล้วมั้งน่าไม่มีละนะครับผมก็มาเริ่มอันแรกเลยดีกว่านะครับนี่แคมสองตัวนี้นะครับ ไอ ดี ไอเสียยกเท่ากันหมดแต่มันจะมีเอ่อองศาเปิดองศาปิดแตกต่างกันนะครับคือก็คือสำนักเดียวกันสองอันนี้เห็นไหมมันจะสีออกสีดำๆนะครับก็เป็นสำนัก S S K S นะครับผม S K S Racing นะครับก็คือนี่เห็นไหม S K S นะครับนะครับต่อมาก็จะเป็นอันนี้ของใครวะ อันสีดำๆอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ามันจะมีแทบทุกตัวที่พี่จดไว้อันนี้ก็จะเป็นจอจานก็เป็นของช่างจ้อยลาดพร้าวนะครับแคมท่อเตอร์ช่างจ้อยลาดพร้าวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นของ พี่มอสบัดดี้แน่พี่มอสบัดดี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อันนี้พี่มอสบัดดี้นะมอสบัดดี้ที่ว่าเขาเชง อะไรนะเชงเงินแสนที่สนามสุราษฎร์นะครับตอนงาน เอ็น จี โอ ที่ว่า อะไรนะสุราษฎร์เจออยุธยานะครับผมก็ถ้าใครสงสัยก็ไปย้อนดูได้นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น แคมช่างมอสภูเวียงนะครับช่างที่ดังในโลก TikTok มากๆนะครับผมก็บอกเลยเกิดได้ลองได้ลองไปแล้วนะครับถือว่าวิ่งดีนะครับ ต่อมาก็จะเป็น นะครับ เอ่อ นี่ เอส เอ็ม เค นะครับ เอส เอ็ม เค ก็คือช่างแซะมอกรุงเทพนะครับช่างแซะมอกรุงเทพ แคมเดิมแกก็มีนะครับผม ยังไม่ได้ลองนะยังไม่ได้ลองนะครับอันนี้จะเป็นของช่างเบียร์นะครับ เอาเอ่อบอกเบียร์เกิดสั่งมาจากช่างเบียร์นะครับก็คือ แคมเอ่อมีสองตัวก็คือ ที วัน กับ ที ทู นะครับ อันไหน ที วัน อันไหน ที วัน เดี๋ยวขอดู ที วัน ก่อนนะ อันนี้ครับสองตัวนี้อันนี้ ที วัน อันนี้ ที ทู ซึ่ง สองตัวเนี้ยช่างเบียร์ส่งมาให้ อันนึงจะ องศายกต่ำ ต่ำมากๆนะครับอีกอันนึงก็จะสูงมากๆเลยนะครับซึ่งส่งมาให้ลองทั้งสองตัวเลยก็ยังไม่ได้ลองนะครับยังไม่ได้ลองนะครับ โอเคก็ต่อมาก็จะเป็นของ เอช พี อาร์ แป้งเห็นไหมในกล้องเห็นไหม เอช พี อาร์ ก็คือ เจ้าพ่อสองระบบของพวกเรานั่นเองนะครับคือ ช่างที่โด่งดังมากๆก็คือ พี่พี่ฮู้แปดริ้วนะครับเต้าหู้แปดริ้วนั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแคมที่แบบไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องนะครับออกสีทองทองนะครับผมก็คือ อ่า จี จี เอ้ย บี บี อาร์ ครับผม บี บี อาร์ นะครับก็คือช่างบิ๊กบุรีรัมย์นั่นเองนะครับผมนี่ แคมเต็บลูกเดิมแคมท่อเตอร์ นะครับก็คือโด่งดังในอ่า YouTube นะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นการสอนทำรถนะโห สุดยอดมากๆผมก็เคยเข้าไปดูนะครับผมต่อมาอีกคนก็เป็นช่างที่แบบมีชื่อเสียงใน YouTube นะครับดังใน YouTube สมัยแบบ ก่อนๆเลยนะ ก็คือช่างดังมานานนะครับ ก็คือนี่ครับผม วี เอ็น Racing นะครับ หรือว่าช่างตู่วัดห่านนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็ยังไม่ได้ลองนะครับ นะครับ อันไหนที่บอกว่าลองแล้วก็จะบอกว่าลองนะครับ อันนี้จดไว้คืออันนี้นะครับ ที่ลองไปแล้วนะครับ ในลูกหัวเดิมเลยนะครับ ในน้ำหนักคนตัวเบานะครับ เอ่อ ลูกหัวเดิม รถบอกบิวเกิดได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด จี นะครับ ก็คือแคมช่างบาสเพชรเกษมนั่นเองนะครับ แคมตัวนี้ยังไม่ได้หาแบบเต็มที่เลยนะ ยังไม่ได้หาแบบเต็มที่นะครับผม ช่างบาสเพชรเกษมนะครับผม ก็โด่งดังในการแข่งรถเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นช่างที่น่าจะโด่งดังที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับผม นั่นก็คือ เอช ทู นะครับ วัยรุ่นป้ายเหลืองนั่นเองนะครับ ช่างเฮงสุพรรณบุรีแหม บักเบียคือก็ลองไปแล้วนะครับ น้ำหนักของบักเบียคือนะ น้ำหนักคนตัวหนักนะครับ ช่วงนั้นไม่มีคนตัวเบาให้ลองนะฮะ ก็คือลองน้ำหนัก เก้าสิบ โลนะครับ บักเบียคือก็ทำไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จี นะครับผม ซึ่งเอาเรื่อง <laughs> เอาเรื่องมากๆนะครับ ต่อมาก็น่าจะเป็น <laughs> แคม แคมเดิมครับผม <laughs> แคมเดิมนะครับ ทั้งหมดนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ ถ้าเอาอัน เพราะว่าสองตัวนี้เป็นสำนักเดียวกันก็เหลือแค่ สิบสาม แล้วก็อยู่ในน้องแดงโซดา สิบสี่ เหมือนเดิม ก็คือทั้งหมดมี สิบสี่ สำนักครับผม สิบสี่ สำนักนะครับ ซึ่ง แคมช่างเดชอยู่ในคันแดงนะครับ ยังไม่ได้ลองยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผม ซึ่งมันโควิดนะครับ ไปไหนไม่ได้ ไปไหนไม่ค่อยได้นะครับผม ก็ทั้งหมด สิบสี่ สำนักนะครับ ก็บอกทั้งหมดนี้คือทั้งหมดในประเทศหรือยัง ก็ยังนะครับ ยังมีอีกเยอะนะครับ ยังเหลืออีกครึ่งต่อครึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผม โอ้อีกเยอะนะครับ ซึ่งจะเอามาลองทุกตัวมันก็ <laughs> ไม่ได้นะครับผม เพราะว่าตัวหนึ่งมันก็ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย นะครับ บางคนก็ แปดร้อย นะครับ บางคนก็เกือบพันนะครับ รวมค่าส่งด้วยก็เกือบพันก็ยังมี ทั้งหมดนี้ถ้าทั้งหมดที่วางอยู่หน้าพี่นี่ก็รวม ก็อาจจะมีเหยียบหมื่นก็ได้ อาจจะถึงนะครับผม อาจจะถึง นะครับ ต่อมาก็จะเป็น เอ่อ ที่เบลเกิดเอามาลอง ก็คือมันก็ไม่ได้เอามาลองก็คือ เอามาแบบกันไว้นะครับ ก็คือฝาเดิมนะครับ นี่ฝาเดิมแล้วก็วาล์ว วาล์วเดิมนะครับ วาล์วเดิมเพิ่งเมื่อวานเพิ่งแกะเอง นี่วาล์ว เพิ่งแกะใส่นะครับ นี่เห็นไหมเพิ่งแกะใส่ เพิ่งตอกใส่เมื่อวาน อันนี้ก็ถอดวาล์วเดิมมา วาล์วนี้ไม่ ไม่ ไม่รั่วไม่ซึมนะ แต่ คือมันอยู่ใน มันจะเอาฝาใหม่แล้วอะ ก็ต้องใส่ไอ้วาล์วใหม่เข้าไปด้วยนะครับผม นะครับ คือใหม่ก็คือใหม่เลยนะครับ แล้วก็สปริงวาล์วอะไรก็ดูหมดแล้วนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีสปริงวาล์วที่วางอยู่หน้าพี่ด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องสปริงวาล์ว ก็ไม่ได้ศึกษาอะไรเลยนะครับ แคมทั้งหมดนี่ ที่เอามาวางอยู่บนหน้าก็ไม่ได้ศึกษาอะไรมากมาย แค่ ดูองศายกแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้แบบศึกษาลึกซึ้งแบบที่ว่าเออมันจะวิ่งอะไรยังไง องศาเปิดองศาปิดมันเป็นยังไง ไม่ได้ศึกษาถึงขนาดนั้นนะครับผม เพราะว่าเรา ไม่ได้มา แบบนี้โดยตรงแต่คือก็อยากทำให้เป็นอยากมีคนสอนนะครับ อยากมีคนสอนอยู่นะครับ ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ <laughs> ทั้งหมดนี้เบเกอร์ซื้อมาลองทั้งหมด นะครับ มันเบเกอร์มันก็ไม่ค่อยมีเวลามานั่งรื้อนั่งอะไรนะครับ ก่อนที่จะเอามาอยู่ด้านหน้าของทุกคนให้ทุกคนได้ดูเนี่ย พี่ก็ต้องล้างน้ำมัน เป่านะครับ แล้วก็เอาไปตากให้แห้ง เพื่อที่เอาเข้ามาในห้องได้นะครับผม แล้วก็เอามาวัดเอามา อะไรได้ เอามาเปรียบเทียบได้นะครับ เอาไปลองกันดูครับ แต่ผมก็ สนับสนุนนะ ช่างทุกคน ช่างในประเทศไทยสนับสนุนทุกคนเลย นะครับ สนับสนุนมาก เพราะว่าอยากให้ช่างไทยเก่งไปสู้ อ่า อ่า ไปสู้แบบต่างประเทศได้นะครับผม ชอบชอบชอบ ช่างไทยเก่งนะนะครับ นะ ไม่งั้นเขาไม่ โอ้โห ทำรถแรงนะครับ แล้วก็จะมี อ่า ลูกเล่นอีกก็ อ่า เฟืองบิดแคม อันนี้ก็ยังไม่ได้ศึกษาว่า แคมตัวไหนมันต้องบิดอะไรยังไงนะครับ ซึ่ง จะให้มาทดลองหมดเนี่ย มันก็นั่นแหละก็น่าจะเป็นปีอะนะครับทุกคน มันคงไม่ <laughs> มันคงไม่ มันคงไม่รอดหรอกครับ เพราะว่าเราไม่ได้มีความรู้นะครับ เราก็ต้องลองผิดลองถูก แต่ละแคมมันก็ใส่อะไรมันก็ไม่ค่อยเหมือนกันด้วยนะครับ เราจะใส่ให้เหมือนกัน แล้วก็เอาแคมไปเสียบเสียบเสียบ เดี๋ยว พอมันไม่วิ่งขึ้นมา เดี๋ยวทุกคนก็จะมาโทษ เออ ว่ามึงไล่อะไรยังไงไม่จบนะครับ แต่ เราก็จะสรรหาแคมที่วิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ก็จะพยายามพยายามพยายามนะครับ อาจจะไม่ได้ลองทั้งหมด แต่ก็พยายามทำให้มันแรงทำให้มันวิ่งได้ดีที่สุด แล้วก็บอกเพื่อว่าให้ทุกคนเนี่ยทำแบบแต่งรถแบบอาจจะทำตามเราก็ได้ หรือว่าเอาไปดัดแปลงแตกต่างจากเราก็ได้ หรือว่าไม่ทำตามเราก็ได้นะครับ แล้วแต่บุคคลนะครับ ซึ่งเราก็บางคนเขาก็ไม่รู้ไง แต่กับบางคนเขาก็รู้นะครับ นะครับ ซึ่งถ้าเรามีความรู้เราก็เผยแพร่ ให้น้องๆได้นะครับ แต่ถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย เพราะว่าไม่ได้รู้ลึกซึ้งอะไรขนาดนั้น แต่ก็มารู้รู้เพียงแค่ผิวเผินพื้นฐานแค่นั้นพอ ไม่ได้รู้อะไรลึกซึ้งมากกว่านั้นนะครับผม ก็วันนี้ เอามาให้ดูละ สิบสี่ สำนักนะครับ แบบเยอะมากๆ เยอะจริงๆ <laughs> ซึ่งผมนะผมนั่งดูแล้วแบบ เอ๊ะ เราจะทำอะไรยังไงกับมันดีนะครับ bell eiki ก็ ไม่ค่อย ลงมาเท่าไหร่ มันก็ติด stream เกมเยอะ นะครับ แล้วก็แบบ เราจะลอง องศายกสูงๆดีไหม หรือว่าองศายกต่ำๆดีไหมนะครับ ก็อยากให้ทุกคนคอมเมนต์มาดู หรือว่าใครอยากให้ลองแคมของอะไรก็คอมเมนต์มาดูที่มีอยู่ณด้านหน้านี้นะครับผม อยากให้ลองก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ผมเชื่อว่าแคมทุกตัววิ่งได้ ช่างทุกคนที่สร้างแคมขึ้นมา มันแรงทุกตัว มันแรงทุกตัว มันนอกจากเราจะหาเจอไหมนะครับผม โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวขอตัวลงไปประกอบ นะครับ เพราะว่าตอนนี้ ไอตัวกด น็อตกดวาล์วมาแล้วนะครับ แล้วก็ตัวตั้งเรือนลิ้นเร่งมาแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มจะประกอบ ต่อไปครับผม รอชมคลิปหน้าครับผม ไปะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ